The Myth Tarot สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีกันย์นะคะ วันนี้ก็เปิดไพ่ให้กับชาวราศีกันย์ประจำเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานตัวตนของชาวราศีกันย์กันก่อนนะคะ พลังงานของชาวราศีกันย์ในช่วงนี้นะคะ คุณอาจจะมีสิ่งที่อยากจะทำ มีเป้าหมาย แต่ว่าอาจจะเป็นช่วงที่ทุกอย่างไม่เป็นดังใจนะคะ อาจจะเป็นช่วงที่มีอุปสรรค มีเรื่องติดติดขัดขัด คุณอาจจะกำลังรอคอยหรือว่ามีตัวเลือกในการที่อยากจะได้โอกาสใหม่ๆ สำหรับบางคนอาจจะรู้สึกว่าอยากจะออก อยากจะพุ่งทะยานไปข้างหน้านะคะ จากจุดที่คุณอยู่ อยากจะให้มันเกิดการเปลี่ยนแปลง อยากจะได้โอกาสดีๆ อยากให้มีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นในชีวิต ตัวคุณเองอาจจะพยายามมุ่งมั่นอยู่ก็ได้นะคะ อาจจะกำลังเอาจริงเอาจัง หรือว่าตั้งใจทำบางสิ่งบางอย่าง เมื่อวันหนึ่งที่มีโอกาสใหม่ๆเข้ามา คุณก็พร้อมที่จะลุยพร้อมที่จะรับโอกาสนั้น เรื่องที่คุณคิด คุณหวัง หรือคุณปรารถนาอยู่นะคะ ตอนนี้คุณอาจจะรู้สึกว่ามีความเป็นไปได้ยาก หรือคุณอาจจะกำลังรอคอยอยู่ก็เป็นได้ คุณรู้สึกว่าคุณเฝ้ารอคอยโอกาสเนี้ยให้มันมาถึง คุณอาจจะรอมาสักระยะหนึ่ง คุณเองพยายามมุ่งมั่นอุตสาหะทำบางสิ่งบางอย่างอย่างตั้งใจนะคะ คุณอาจจะรู้สึกว่าเป็นช่วงเวลาที่คุณต้องพยายามจะประคับประคองทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของจิตใจสถานการณ์ หรือแม้กระทั่งการที่คุณพยายามจะเติมเสริมหรือว่าเพิ่มความรู้ให้กับตัวเอง คุณอยากจะให้ถึงวันที่คุณสามารถเป็นอิสระได้จากความรู้สึกเหล่านี้หรือว่าจากสถานการณ์เหล่านี้ ถ้าสมมติว่าใครที่กำลังมุ่งมั่นทำงานอยู่ ก็อาจจะรู้สึกว่าเป็นช่วงที่ต้องใช้ความพยายาม แล้วคุณก็ยังคงต้องทำแบบนี้ต่อไป เพื่อที่วันหนึ่งคุณจะได้มีโอกาสที่ทำให้คุณรู้สึกว่าเห็นผล คุณได้เป็นอิสระจากสถานการณ์หรือความรู้สึกที่คุณเป็นอยู่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าสถานการณ์ของชาวราศีกันย์นะคะ ที่จะเจอในช่วงพฤศจิกายนนี้เป็นอย่างไรค่ะ สำหรับในช่วงเดือนนี้นะคะ คุณจะมีการเปลี่ยนแปลงอาจจะได้รับโอกาสใหม่ๆ หรือโอกาสที่คุณเฝ้ารออยู่ก็ได้นะคะ คุณจะมีความมั่นคง เริ่มมองเห็นความชัดเจนอะไรต่างๆในสถานการณ์ ตัวคุณเองเนี่ยต้องบอกว่าเป็นคนที่ค่อนข้างจะเข้มแข็งจากภายในจิตใจ เป็นคนมีเหตุมีผล ทำอะไรก็มักจะได้รับการยอมรับนับถือจากคนรอบข้าง จะเป็นจุดที่ตัวคุณเองมีภาวะความเป็นผู้นำค่อนข้างสูง คนแวดล้อมก็มักจะให้ความร่วมมือในช่วงนี้นะคะ เรื่องที่คุณกังวลอาจจะเป็นเรื่องของการงานก็ได้ หรือภาระหน้าที่ที่คุณรับผิดชอบ คุณรู้สึกว่าคุณจะต้องใช้ความพยายามค่อนข้างมาก เพื่อที่จะ ผ่านช่วงเวลานี้ไป คล้ายๆกับว่าเหมือนคุณจะต้องทำยังไงก็ได้ให้ตัวเองเอาตัวรอดหรือว่ารอดพ้นจากสถานการณ์หรือความรู้สึกที่มันค่อนข้างทุลักทุเลอยู่ แต่ว่าในที่สุดเนี่ยเดือนนี้คุณก็จะเห็นถึงความสำเร็จ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงการพัฒนาไปในทางที่ดี อย่างน้อยเนี่ยถ้ามันอาจจะไม่ได้พลิกหน้ามือเป็นหลังมือเลย แต่คุณจะเริ่มเห็นความชัดเจนมากขึ้น มองเห็นว่าสิ่งที่คุณทำ สิ่งที่คุณพยายามมาเนี่ย มันกำลังจะค่อยๆเปลี่ยนแปลง แล้วก็มีแนวโน้มไปในทางที่คุณรู้สึกพอใจมากขึ้น สถานการณ์ที่คุณเคยรู้สึกว่ามันมีความคลุมเครือ หรือว่าตัวคุณเองเนี่ยมีความกังวลก็ได้นะคะ มันเป็นความรู้สึกที่คุณลังเลไม่แน่ใจ ทุกอย่างมันดูทำให้คุณเหมือนจะต้องรอคอย มันก็จะได้รับคำตอบที่ชัดเจน แล้วก็เป็นคำตอบที่ทำให้คุณเนี่ยได้เป็นอิสระ ไม่ว่าคำตอบนั้นจะเป็นอย่างไร คุณก็จะรู้สึกว่าอย่างน้อยคุณจะได้ไปต่อ จะได้ทำสิ่งอื่นต่อ แต่จากหน้าไพ่แนวโน้มคำตอบ ความเป็นไปได้ที่คุณกำลังจะได้เจอนะคะ มันก็เป็นไปในทางบวก มันจะทำให้คุณเป็นอิสระจากความกังวล สำหรับหลายๆคนอาจจะเป็นช่วงที่คุณจะต้องพยายามประคับประคองตัวเองสักนิดนะคะ เพราะว่าตัวคุณเองเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความคิดภายในคนรอบข้าง คุณต้องใช้ความอดทน อย่างน้อยก็ต้องอดทนเพื่อให้มันผ่านสถานการณ์นี้ไป แต่พลังงานของคุณแล้วก็สถานการณ์ของคุณโดยรวมที่จะได้เจอในเดือนนี้นะคะ คุณสตรองจากข้างใน มันส่งผลและมีอิทธิพลกับคนรอบข้างเช่นกัน เพราะฉะนั้นก็ให้คุณรักษาพลังงานของคุณแบบนี้ไว้นะคะ ยังไงพลังงานของคุณเนี่ยก็จะมีผลกับสถานการณ์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องตัวตนของคุณหรือสภาวะรอบตัวของคุณ ขออวยพรให้ชาวราศีกันย์นะคะ ในเดือนพฤศจิกายนนี้เห็นความชัดเจน ได้รับโอกาสใหม่ๆ มีความมั่นคงในจิตใจและมองเห็นความมั่นคงในชีวิตนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ